ของลูกค้าด้วยของแบบ
ใช่ค่ะก็แบกของลูกค้าด้วย
ครับผม BOY Traveller นะครับ
ของลูกค้า
วันนี้มาเขาช้างเผือก
ของเรามีหอบแล้ว
ก็พกเจ้าพี สอง มานะครับ ขนาดกระทัดรัดดี น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดเจ็ด กิโลกรัมนะครับ ครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ก็โอเคเลย มี ผ้าปิดสองชั้นนะครับ อันนี้ผมก็ปิดชั้นนอกไว้ ถามว่าไซส์ พี สอง เหมาะกับนอนสองคนใช่ไหม ใช่ครับ อันนี้ ขนาดเหมาะแก่การนอนสองคนครับ อันนี้ที่นอนผมปูนอนคนเดียวนะครับ ก็หนึ่งคนก็จะเหลือที่เก็บทั้งด้านซ้ายและด้านขวาด้วยนะครับ ตรงนี้ อันนี้ที่นอน ถ้าที่นอนอย่างลักษณะอย่างนี้สองคนนี่เหลือๆครับ เหลือประมาณอีกประมาณสักสามสิบเซน ยี่สิบสามสิบเซนได้ครับ ที่นอนผมใช้อ่ามัมมี่ครับ ตัวพองลมของเนเจอร์ไฮ หมอนก็ตามยี่ห้อนี้เลยครับ ผ้าห่มก็จะเป็นผ้าห่มแบบอ่า ของดาวเทอร์มั้งอ่าถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะครับ ของเยอรมัน ก็ ป้องกันอุณหภูมิได้ประมาณ สิบสาม องศาแบบนอนสบายๆ สิบสาม องศานะครับ เพราะว่าที่นี่หน้าตอนกลางคืนจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบ องศาได้ ครับ เหมาะแก่หน้าหนาวเมืองไทยมากครับ อันนี้ก็เปิด นี่ผมก็ปิด ครับ สะดวกครับ เวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่าอะไรครับ เราไม่ต้องเอาเทอร์เลสด้านหน้าลง ครับ ตัวนี้กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมพาไปลุยที่ภูสอยดาวหน้าฝนเนาะ ใช้งานได้ดีมาก ครับ สวยงามครับ เหมาะกับบรรยากาศมากสำหรับเต็นท์ พี สอง Boy Traveller